ภายหลังที่เล่าปี่ได้รับการแต่งตั้งให้ไปปกครองเมืองอันฮอกกวน เมืองขึ้นเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีใครสนใจ ด้วยความตั้งใจจริงและความเมตตา เล่าปี่ได้ดูแลทุกสุขของราษฎรอย่างใกล้ชิด ทำให้เมืองอันฮอกกวนที่เคยเงียบเหงา กลับมามีชีวิตชีวา ราษฎรสรรเสริญในคุณงามความดีของเล่าปี่ไปทั่วทุกหนแห่ง
แต่แล้วความสงบสุขก็ต้องถูกรบกวนเมื่อขุนนางตกอิ้วผู้มีอำนาจในราชสำนัก ได้เดินทางมาถึงเมืองอันฮ่อกวนเพื่อเรียกเก็บส่วย
ตกอิ้วแสดงท่าทีหยิ่งยโสและเรียกเก็บส่วยอย่างเกินควรทำให้เตียวหุยผู้มีนิสัยตรงไปตรงมาและรักความยุติธรรมเกิดความเดือดดาลเป็นอย่างมาก
ด้วยความโมโห เตียวหุยจึงบันดาลโทสะเข้าโบยตีตกอิ๋วอย่างรุนแรง
เมื่อเห็นว่าเหตุการณ์บานปลาย ทั้งสามพี่น้องจึงตัดสินใจละทิ้งเมืองอันฮ่อกวนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจตามมา
ต่อมาด้วยความสามารถและชื่อเสียงที่เป็นที่เลื่องลือ เล่าปี่จึงได้รับการแต่งตั้งให้ไปประจำตำแหน่งที่เมืองเพงงวนกวน
ในขณะเดียวกัน ภายในราชสำนักหลวงกำลังเกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ ขันทีทั้ง10ผู้มีอำนาจได้ใช้เล่ห์กลเป่าหูพระเจ้าเลนเต้ ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเกิดความสับสนอลหม่าน อำนาจของขุนนางเริ่มเสื่อมถอย ขันทีกลับมีบทบาทมากขึ้น จนกระทั่งพระเจ้าเลนเต้ทรงประชวรหนัก
และในที่สุดพระเจ้าเลนเตก็เสด็จสวรรคตลง ทิ้งไว้ซึ่งปัญหาใหญ่หลวงเกี่ยวกับการสืบราชบัลลังก์ การสวรรคตของพระเจ้าเลนเตได้นำมาซึ่งความขัดแย้งในการสืบราชสมบัติ ผู้ที่มีสิทธิ์ในการสืบทอดบัลลังก์คือหองจูเปียน พระโอรสองค์โต กับหองจูเหียบ พระโอรสองค์รอง
โฮจินผู้เป็นพี่ชายของพระนางโฮเฮาอัครมเหสีซึ่งเป็นพระมารดาของหองจูเปียน ได้คิดที่จะสนับสนุนให้หองจูเปียนขึ้นครองราชย์ แต่ขันทีทั้ง10กลับมีแผนที่จะสนับสนุนหองจูเหียบขึ้นเป็นฮ่องเต้แทน และยังคิดที่จะกำจัดโฮจินเพื่อรักษาอำนาจของตนเองไว้
แผนการลอบสังหารโฮจินถูกวางไว้อย่างรัดกุม แต่แล้วข่าวก็ได้รั่วไหลไปถึงหูของโฮจิน เมื่อรู้ถึงแผนร้าย โฮจินจึงนำทหารบุกเข้าสู่พระราชวังหลวงในทันที หวังที่จะกำจัดขันทีทั้ง10ให้สิ้นซาก
แต่ขันทีทั้ง10ไหวตัวทัน พวกเขาต่างพากันหลบหนีการจับกุมของทหารโฮจิน และได้เข้าไปอ้อนวอนขอความเมตตาจากพระนางโฮเฮาให้ทรงไว้ชีวิต ด้วยความสงสารและเกรงใจ พระนางโฮเฮาจึงยื่นมือเข้าช่วยเหลือทำให้โฮจินไม่สามารถลงโทษขันทีทั้ง10ได้
ถึงแม้จะไว้ชีวิตขันทีทั้ง10แต่โฮจินก็ยังคงคิดหาวิธีที่จะกำจัดเสี้ยนหนามเหล่านี้ออกไปจากราชสำนักให้ได้ ในที่สุดโฮจินได้ตัดสินใจส่งสารไปยังหัวเมืองต่างๆ ทั่วแผ่นดิน โดยมีใจความสำคัญคือ การขอให้ยกทัพมายังเมืองหลวง เพื่อช่วยกันกำจัดขันทีทั้ง10ผู้เป็นภัยต่อราชสำนัก
และนี่คือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายครั้งใหญ่ ที่จะนำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์ฮั่นตะวันออก และการเกิดขึ้นของยุคสามก๊กอันเลื่องชื่อ โปรดติดตามตอนต่อไป